สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้จะมาเปรียบเทียบกราฟิกระหว่าง GTA ภาค 6 กับภาค 5 นะครับสองภาคนี้ต่างกัน 10 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหนกันเชียวนะครับแหม10 ปีที่ผ่านไปของเราเนี่ยเพิ่งได้เล่นภาค 6 จะบ้าตายนะครับป่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะส่วนคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าภาค 6 มาเล่นแน่นอนนะครับ นี่อ่ะไปเริ่มกันที่ภาพแรกครับทุกคนนะก็เป็นภาพนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าเราดูแล้วนะครับในการเปรียบเทียบนี้อาจจะโกงนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าภาค 6 นี้มันเอามาจาก trailer หรือว่าตัวอย่างนะครับ แต่ที่จริงแล้วตัวอย่างของ GTA ภาค 6 นะมันก็เป็นเหมือน engine หรือว่าภาพของเกมสมัยนี้แล้วเนาะว่าสมัยนี้ภาพก็สวยแบบนั้นแล้วเองครับก็อาจจะเอามาเปรียบเทียบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าภาค 5 นี้ อาจจะถ้าเราเคยไปที่ชายหาดเนาะก็จะมีสาวๆนะครับมานอนอาบแดดอยู่ 4-5 คนครับบอกอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> drop บ้างไม่ drop บ้างนะครับเหมือนเกิดบ้างไม่เกิดบ้างพูดง่ายๆนะตัวละครแถวๆชายหาดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคใหม่เนี่ย มันจะขนาดนี้เลยเหรอนะครับแต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นไปได้นะครับถ้าใครได้ดู ตัวอย่าง Days Gone ภาคใหม่ไม่ใช่ภาคใหม่ขอโทษด้วยทุกคนเป็น Days Gone Remaster นะครับทุกคนนะเขาจะเพิ่มซอมบี้แบบทวีคูณขึ้นมาเองครับก็คือแน่นอนนะคนใน GTA ภาค 5 นะมันก็น่าจะได้แหละเนาะมันก็น่าจะเยอะขนาดนี้เลยนะครับวิ่งไปบอกเลยว่าโอ้โหคนดวดเดียไปหมดเลยนะครับแม่ตื่นเต้นมาทุกคนนะผมจะไปชายหาดก่อนเลยนะครับไปหาหอยว่าไปนั่นครับไม่น่าจะหาหอยอย่างอื่น <laughs> อ่ะสำหรับภาพต่อไปครับเป็นรั้วโรงเรียนไม่ใช่ครับทุกคนนะรั้วมหาลัยก็ไม่เชิงว่าไปนั่นครับรั้วโรงเรียนคุกนั่นเองครับทุกคนนะนี่ข้างนอกนี่ต้นตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนนะอ่ะก็ เป็นวิวแบบสวยๆนะครับนี่ภาค 5 อยู่ด้านบนเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็เปรียบเทียบกันไม่เห็นแบบชัดเจนเท่าไหร่นะแต่แสงสีเสียงเนาะมันก็จะดีกว่านะครับทุกคนนะสมัยใหม่เนี่ยโอ้โห ดีไปหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ภาพใหม่ก็ ดูดีนะ ก็ดูจาก detail นะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะถ้าเป็นภาค 5 นะครับถ้าเรา วิวไปไกลๆนะครับทุกคนดูไปไกลๆเนี่ยสังเกตดูนะไอ้ต้นไม้นะครับมันจะ drop บ้างหรือว่าหายไปบ้างเนาะวิวให้หายไปนะครับแต่นี่มันเป็นเกมเนาะ แต่ถ้าเป็น ในตัวอย่างนะอุ้ยเหมือนเขาจะทำได้โคตรดีเลยนะครับอันนี้ผมว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับ GTA The Definitive ล่าสุดที่ออกมาเนาะไอ้ที่เป็นตัว3เกมนะมีภาค Vice City ภาค 3 แล้วก็ภาค San นะทุกคนนะ การอัปเดตครั้งใหม่นะครับ เขาได้เพิ่มหมอกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรามองได้ใกล้ขึ้นนะครับ ส่วนไกลๆจะกลายเป็นหมอกนะครับ อันนี้น่าจะสัมพันธ์กันกับการอัปเดตในครั้งนั้นนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น Engine เดียวกันนะครับทุกคนนะ นี่ถ้าใครตามช่องมาตลอดนะ ก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้เนาะ ก็คือมันจะเพิ่มหมอกเข้ามาให้เรามองยากๆหน่อยเพื่อที่จะลบ detail ที่มันกากๆไกลๆออกนั่นเองครับ นี่มันฉลาดนะครับทุกคนนะนี่ก็ทำให้ภาพสวยขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ตัวเกมมันแบบว่าไม่มีที่ติอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นไปได้ครับทุกคนนะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งในภาพนี้จะอยู่นานนิดนึงนะ ขออีกอย่างหนึ่งก็คือแสงไฟรถว่ะนี่แสงไฟรถที่เปิดทุกคันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่แต่ว่าถ้าเป็นภาคนี้นะครับเปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันคนละเวลาวะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เหมือนจับผิดนิดนึงเนาะแล้วก็อันต่อไปตรงนี้นะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่โคตรจะมีอะไรเลยครับทุกคนนะ ก็คือ ถ้าเป็นภาค5นะสังเกตที่ตึกนะ ตึกก็จะกึ๋อๆนะครับ ทุกคนนะไร้ detail เลยทีเดียวเชียวนะครับ ใครทำอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะครับ แต่ใบไม้นี่สวยดีเนาะ อันนี้จะเบอร์นะครับ แต่ก็เทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่านี่เขาอาจจะแคปมาจังหวะที่มันเบอร์เนาะ อันนี้เราไม่ว่าแล้วกันเนาะ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนดู ประตูหน้าต่างของตึกนะทุกคนนะ นี่รูปเยอะนะ ผมแคปมาโคตรเยอะเลยนะอ่ะ ก็คือสังเกตดูนะครับทุกคนนะหน้าต่างตรงนี้นี่ ตรงนี้มันเปิดม่านวะทุกคนอุ้ย ตรงนี้มันปิดว่ะ ตรงนี้เปิดเปิดปิด แล้วก็ปิดแค่หนึ่ง แล้วก็เปิดหมดเลยเห็นป่ะ ความหมายก็คือเหมือนมันเป็นการสุ่มที่ไม่ใช่ pattern นะครับทุกคนนะ ความหมายก็คือนี่สังเกตจากตึกตรงนี้นี่ไง มันเปิดอยู่4อันนะ1 2 3 4 5 5อันเนาะแล้วก็ปิด2แล้วก็มาเปิด2นี่ไงแล้วก็มาปิด1ใช่ป่ะเหมือนมันจะเป็นเหตุการณ์สุ่มอะไรสักอย่างนะครับทุกคนนี่สังเกตจาก ไอ้ ตรงนี้นะเหมือนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหตุการณ์ในเกมเนี่ยมันสุ่มได้นะครับทุกคนนี่ไงเปิดมาแบบไม่เต็มไม่ครบอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนี่ไงตรงนี้เปิดแค่นิดเดียวนะครับตรงนี้เปิดเต็มอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เหมือนจะมี detail อะไรสักอย่างแถวๆนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นแอร์หรืออะไรสักอย่างนะ detail ในตึกนี้ เหมือนจะทำโคตรจะดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะแล้วก็มีคนด้วยประเด็นนะเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถ้าตัวเกมไม่ขนาดนี้น่าจะ โดนเละนะครับทุกคนนะแต่ก็ซื้อเหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะสำหรับภาพต่อไปก็ทุกคนนะนี่ อันนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะ ก็ ผมว่าภาค 5 นี้น้ำก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ผมอยากจะเจอน้ำหรือว่าฟิสิกส์น้ำในภาค 6 นะว่ามันจะออกมาแนวไหนนะทุกคนนะมันมีสวย กว่านี้แล้วเหรออะไรอย่างงี้นะครับนี่อันนี้ก็น่าจะสวยกว่านะครับน้ำทะเลแบบมรกตนะแต่ว่าภาค 5 นี่ก็มี mod เนาะทำให้ทะเลเป็นมรกตได้แหละนะแต่ก็มันเป็น engine ใหม่เนาะมันก็น่าจะทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนนะนี่ก็สวยเอาเรื่องนะแต่อันนี้ก็เปรียบเทียบอะไรกันได้ไม่เยอะเนาะ นี่ไงอันนี้ก็เป็นการเหมือนซูมเข้ามาในชายหาดเมื่อกี้แหละทุกคนนะก็คือถ้าเราไปชายหาดเราก็จะเห็นคนอยู่ หยุมหยิมประมาณนี้นะครับทุกคนนะพอเข้าไปเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์แบบไม่ชอบเราทุกคนเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะไม่มีใครชอบเราเลยในเกมภาค 5เนี่ยส่วนถ้าภาค 6นี่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมันจริงมาเนี่ย จะบ้าตายนะครับดูดิสาวนั่งตรึมเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้โหสถานที่แรกที่เราจะต้องไปนะครับนี่แล้วก็เหตุผลที่เราจะต้องซื้อก็น่าจะเป็นเพราะชายหาดนี่ละมั้งนะครับนี่ไปหา ผมจะไปหาชิวาว่าก่อนเลยนะครับทุกคนผมไม่ได้มาหาอย่างอื่น <laughs> นี่ก็ น่าตื่นเต้นดีเนาะแล้วก็สีธงตรงนี้น่ะ ทุกคนก็น่าจะสังเกตปะก็คือสีธงน่ะมันมีหลายสีนะทุกคนนั่นไงสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูสีแดงอะไรอย่างงี้เนาะก็คือมันเหมือน กับอันนี้ก็คือแบ่งเป็นรีสอร์ทหนึ่งอันนี้รีสอร์ทหนึ่งอันนี้รีสอร์ทหนึ่งอะไรอย่างงี้เนาะมันก็ ทำให้มีความเป็นไปได้นะแบบสมจริงเนาะเพราะว่าแถวบ้านผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะก็คือถ้าร้านไหนเขามาตั้งธงไว้เขาก็จะเอาสีนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เฟี้ยวดีเนาะส่วนต่อไปครับทุกคนนะยามราตรีนะครับแต่ที่จริงไม่มืดขนาดนี้หรอกเนาะ ก็คือภาค 5ไม่ได้มืดขนาดนี้นะครับนี่ก็ได้อยู่นะแล้วก็ ผับในภาค 5นี่มันก็ได้อยู่นะแต่ก็อาจจะไม่สุดอะไรเงี้ยครับทุกคนนะแต่ว่าถ้าเป็น อันนี้เขาอาจจะเปรียบเทียบไม่ใช่ผับก็ได้นะเขาอาจจะถ่ายมาแบบว่าตอนที่เราไปเที่ยวยามค่ำคืนนะมันจะคึกคืนสนุกมากแค่ไหนเนาะนี่เขาอาจจะบอกว่าอาจจะมีรถจอดอยู่ข้างทางมีคน มาเต้นรำทำเพลงอะไรเงี้ยกันนะครับทุกคนนะนี่อันนี้สังเกตดูเหมือน โอเวอร์วิวหรือเปล่าทุกคนนะมันคุ้นๆนะเนี่ยสถานที่แถวเนี้ยนี่ไงเขาโลโก้ว่าบางอ่านไม่ออกเหมือนกันนะคืออะไรไม่รู้นะครับแต่ ถ้ามีแสงไฟนีออนสวยหมดเลยนะตอนคืนเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจนะครับ แล้วก็ ภาพต่อไปนี่ก็เป็นภาพของเกาะกลางเนาะนี่เกาะกลางทะเลเฮ้ยเกาะกลางเมืองอะไรอย่างงี้เนาะนี่สวยสุดจัดเลยนะครับนี่อยากรู้จริงนะครับออกมานี่จะทำขนาดนี้เลยนะเนี่ยก็คือตอนคือเราอาจจะไปขับเครื่องบินเนาะถ้าภาค5นี่ก็สวยแล้วนะทุกคนว่าไหม ภาค5นี่ก็รู้สึกว่าสวยแล้วนะครับถ้ามันขนาดนี้เลยเนี่ยมัน <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่โอ้โหจัดเลยทีเดียวเชียวแต่เหตุการณ์สุ่มของ ไฟนี่ก็ทำได้ดีเนาะแต่ว่าภาค5ก็มีอยู่นะสังเกตดูดีๆเนี่ยภาค5มันก็ไม่ได้เปิดไฟแบบมั่วๆนะมันก็ทำเหมือนกันเลยนะครับแต่ detail มันก็ไม่เยอะกว่าเนาะอันนี้ก็พูดไม่ได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นแค่ trailer นะทุกคนนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็อันต่อไปนี่โอ้โหเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยคนเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่เลยครับทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยฟิสิกส์ผมอะไรก็ไม่มีนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้ดูเซียด้านล่างนี่สุดจัดนะครับนี่เจ๊เสื้อแดงนี่ใครเนี่ยอยากรู้จักจริงเชียว <laughs> อ่ะก็ต่างกันแบบ สุดๆเลยเนาะทุกคนนะไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โห อ่ะ ภาพต่อไปก็ทุกคนนะภาพนี้ก็พอได้อยู่นะครับนี่แต่ก็ไม่ได้นะบอกตรงๆ <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ ลูเซียเนาะกำลังห้าวอยู่นะครับใน เขาเรียกว่านะกำลังสาวอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไปห้าวเต้นรำทำเพลงยามดึกอะไรเงี้ยอ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแบบซูมๆเข้ามาเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า detail นี่มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยเนาะ10 ปีของเรานี่มันมาขนาดนี้เลยนะว่าไหมเวลาผ่านมาแค่10 ปีเท่านั้นนะครับถ้า เราลองนึกดูถ้ามันบวกไปอีกสัก10 ปีนะครับมันจะขนาดไหนเนาะแต่ขนาดนี้ก็สุดแล้วนะว่าไหมทุกคนเนาะ ขนาดนี้ก็สุดแล้วนะมันจะสุดขนาดไหนวะทุกคนนะว่าไหมอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ทำให้สมจริงสุดๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่า หลายคนที่กังวลแบบ เขาเรียกว่านะเล่นเกม 4K 60 FPS เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันต้อง120ไปแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้4K ยัง30 เฟรมอยู่เลยนะครับทุกคนนะโถชีวิตจริงๆนะครับก็เหลือแค่เรื่องความแรงของเครื่องเกมแล้วเนาะว่าไหม ส่วนอันต่อไปครับก็เป็นสินค้าแล้วกันนะไม่ได้เปรียบเทียบเล่านะก็คือสินค้าในเกมน่ะ ถ้าเป็นภาค5นะมันเหมือนกระดาษวางไว้นะทุกคนเนาะจำได้ไหมอ่ะมันเหมือนกระดาษวางไว้ ไม่ผิดเลยนะแล้วก็ซีดๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือแคปมาจาก trailer เลยเนาะว่ะ มึงทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมันสุดจัดเลยทีเดียวเชียวและไม่ใช่ว่าภาค 5 นี่มันวางก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางอย่างเดียวเนาะไอ้ภาค 6 นี่มัน detail แต่ละขวดนี่มันต่างกันแบบโอ้โหนี่ขวดเล็กขวดใหญ่อะไรแบบ การวางของสินค้าน่ะมันมีความหมายด้วยเนาะนี่ไงมันต่างกัน เนาะ <laughs> เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะนะภาพนี้ผมรู้สึกว้าวมากเลยนะ สุดๆเลยเนาะ อ่ะแล้วก็แถมให้ก็ทุกคนนะอันต่อไปก็เป็นการเปรียบเทียบ map ภาค 5 นะครับกับ GTA ภาค 6 นะครับก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็น map ที่เขาคาดการณ์แล้วก็เป็น map ที่ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับเท่าที่เขา เขาเรียกว่าเขาคุยกันนั่นเองครับทุกคนในเว็บบอร์ดเนาะนี่ได้ Reddit อะไรก็ว่าไปนะครับ map นี้ก็เป็น map ที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะตอนนี้นั่นเองครับทุกคนนะถ้าออกมาแบบนี้เด๊ะๆเลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โห ข้อมูลนี้มันหลุดมาสุดๆไปเลยทีเดียวเชียวนี่ครับแล้วก็ภาค 5 นี่ มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ มันใหญ่แล้วนะผมว่านะภาค 6 นี่มึงจะทำขนาดนี้เลยเหรอนะเหมือนเพิ่มมาอีก2 map ใหญ่ๆเลยนะว่าไหมแล้วก็ <coughs> อยากจะติภาค 5 นิดนึงนะก็คือภาค 5 น่ะเราจะเล่นอยู่ในเมืองลอสซานโตสเป็นส่วนใหญ่ใช่ปะแถวๆเขานี่ก็โอเคอยู่เนาะแต่ถ้าเราขึ้นไปในเขาแล้วนะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะแล้วก็ยิ่งเราผ่านบ้านของเทเวอร์แถวนี้มาแล้วนะครับแถวนี้แทบจะไม่มีอะไรให้เราทำเลยเนาะนี่เขาใหญ่ๆสูงๆนี่ก็มีแค่ ที่ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างข้างบนแล้วก็มี Easter egg เจอ UFO อะไรอย่างงี้เนาะแถวนี้ก็มีบ้านลัทธิของแก๊งอะไรสักอย่างนะนี่ก็เป็นป่า เฉยๆแล้วกับ ทหารอะไรอย่างงี้เนาะไม่มีอะไรเลยเนาะแบบเหมือนรีบทำอ่ะทุกคน <laughs> ประมาณนะส่วนตรงนี้ก็ถ้ามันเยอะขนาดนี้เวลา10 ปีนะก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะขนาดไหนเนาะแต่ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเกมนี้มันก็เพิ่งจะมาพัฒนาหรือว่าเพิ่งเริ่มทำช่วงหลังเนี่ยเนาะว่าไหมเขาก็คงไม่ทำหลังจากปล่อยภาค 5 เลยแหละนะครับอายุของเกมมันน่าจะไม่นานขนาดนั้นเนาะเพื่อให้ทัน กับ Engine ล่าสุดอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนต่อไปก็แถมให้อีกนิดนึงนะครับเขาก็ บอกว่าสถานที่นี้ครับมันอยู่แถวๆนี้นั่นเองครับถ้าเขา เป็นการคาดเดานะอยู่แถวๆนี้ระหว่างเมืองไวท์ซิตี้กับเมืองหลักเกาะใหญ่ตรงนี้เนาะส่วน The Key ครับนี่จะอยู่ล่างๆนี่ทุกคนนะนี่ The Key นะครับนี่เขาคาดว่าสถานที่ ที่มีพวกสัตว์อยู่เยอะๆอะไรเงี้ยเนาะพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะจระเข้นะมันจะอยู่แถวนี้ครับ The Key เขาจะอยู่โซนนี้นะครับแสดงว่า เราต้องขับรถมาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะและอีกอย่างหนึ่งที่กังวลนิดหนึ่งเนาะถ้ามันแมปใหญ่ขนาดนี้การเดินทางมันคงจะลำบากนะสมมุติว่าเราไปรับภารกิจตรงเนี้ยเนาะแล้วอยู่ดีๆ <laughs> ภารกิจของเราเนี่ยมันขอให้มาตรงนี้นะแล้วกูจะไปไงวะเนี่ยต้องขับรถเป็นวันเลยหรือเปล่านะครับเด็กอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะหรือว่า มันจะทำแบบให้นั่งรถไฟฟ้าหรือว่าเครื่องบินนะแต่มันก็ไม่ สะดวกเหมือนเดิมนะมันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นเนาะเราก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปในสนามบินหรือว่านั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้เนาะเขาจะทำยังไงถ้าแมปมันใหญ่เกินแล้วเราต้องไปด้านบนแบบเร็วทันทีอะไรอย่างงี้เนาะจะได้หรือเปล่าทุกคนต้องรอดูนะว่าเขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้เนาะถ้าเป็นจุดวาร์ปเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่ามันไม่ใช่เกม RPG อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องนั่งขบคิดกันอีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคนนะนี่ส่วน ภาพนี้แน่นอนว่าเป็นฉากสุดท้ายของ trailer เนาะนี่ไง นี่พี่เจสันครับเหมือนจะลงพุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่แต่ก็ เป็นการแสดงว่ากราฟิก2ตัวนี้มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยอีกแล้วเนาะว่าไหม ก็คือสังเกตจากประตูก็ได้นะครับที่มีสติกเกอร์ติดแบบ detail แบบ เขาเรียกว่านะ แบบปราณีตเนาะหรือว่าตั้งใจที่จะแปะนะครับแล้วก็จะมี Easter egg ของ ไอ้เพลงด้วยนะครับคนร้องเนาะ นี่ ก็มีมาครบครับกับไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเนี่ยนะโอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับที่ไปหาภาพมาเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนใครที่ รอติดตามภาค 6 อยู่นะครับก็เดี๋ยวเกมมาเล่นแน่นอนนะครับช่อง GTA นะช่องเนี้ย <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับนี่คลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม